สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับพี่ชีต้านะ คลิปนี้นะคะก็อยากจะมาชวนแต่งหน้าสวยใสในวัย 40 บวกค่ะ ก็สำหรับใครก็ตามนะคะที่เข้าเลข 4 แล้วก็มาดูคลิปกัน แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ถึงแต่อยากรู้เป็นแนวทางเนาะอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคนที่ อยากจะดูวิธีการแต่งหน้าง่ายๆอะไรเงี้ยก็มาดูพี่ชีต้าได้เลยนะคะ ก็ มาเริ่มกันเลยละกันค่ะ พี่ชีต้าก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็นรองพื้นหัวเห็ดนะคะ ก็เขาก็จะมีตัวฟองน้ำมาให้เนาะ เราก็จิ้มไปเลย เนื้อ cushion เขาก็จะออกมาอย่างนี้ แล้วเราก็เอามาจิ้มจิ้มจิ้มที่หน้าเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ชีต้าจะเอาอีกตลับหนึ่งเนาะ ซึ่งบีบมาค่อนข้างเยอะ ก็จะเอามาลงให้ทั่วๆหน้าเลย เนื้อครีมของเขานะคะ ก็หอม แล้วก็ใช้ง่ายมากๆเลย ไม่เป็นคราบเป็นปะ ลงได้อย่างรวดเร็ว คนที่ใช้ไม่เป็นก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ใช้ง่ายมาก ก็ลงไปให้ทั่วๆหน้าอย่างนี้เลย เห็นไหม แป๊บเดียว ลงง่ายมากๆนะ และสำหรับใครที่อยากจะแก้ไขรูปหน้านะ ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไป แต่สำหรับคนที่แบบ ไม่อยากทำขั้นตอนนี้อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวข้ามไปเลยนะคะ แต่เดี๋ยวจะทำให้ดูก่อน ตัวนี้เนี่ยคือ การแก้ไขรูปหน้า อย่างเช่น ตัวสีสว่างเนี่ยเราก็จะเอามา ไล่ที่ดั้งจมูกเพื่อเดี๋ยวเราจะสร้าง จมูกให้โด่งๆ แล้วก็มาลบรอยใต้ตา บางคนก็มีปัญหาเรื่องใต้ตาหมีแพนด้า ตาหมองคล้ำเนาะ ก็อดนอนอะไรอย่างเงี้ย ก็ทาตรงนี้เข้าไป มันก็จะช่วยทำให้ปรับสีทำให้ดูหน้าแบบไม่โทรม ก็ร่องแก้มอย่างเงี้ย ก็ทำให้มันดูตื้นขึ้น มันก็จะทำให้ ดูไม่มีอายุ ลดลงได้ มุมปาก เสร็จแล้วเราก็เอาตัวที่เป็นสีสว่างนะคะ เราก็เอามาทำกรอบหน้าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องหน้าผากกว้างๆ ตัวนี้ก็จะช่วยได้ ก็คือเราเอามา ไล่ที่ ขอบหน้าผากเนาะ แบบนี้ แล้วก็ข้างจมูกเพื่อสร้างดั้ง เห็นไหม แล้วก็เอามาตัดกลาง เพื่อทำให้หน้าดูมิติมากขึ้น ดูหน้าเรียวเห็นไหม ดู ข้างๆมันดูมืดใช่ไหม มันหลอกตา ทำให้ดูหน้าเราเรียวขึ้นด้วยการแต่งหน้า แต่จริงๆแล้วหน้าเราก็เท่าเดิม เนี่ย สร้างเงาเนาะ เป็นการสร้างเงา นะ เพื่อทำให้ดูหน้าเราดูแคบลงเวลามอง มันก็จะมีเงาสองข้าง แล้วก็มีเงาที่ข้างจมูกนี้ ทำให้ดูเหมือนจมูกพุ่งๆ จมูกโด่งอะไรเงี้ยนะ เสร็จแล้วเราก็มาลงแป้งกันค่ะ ก็จะใช้เป็นแป้งแบบนี้นะ แป้ง ฝุ่นเนาะ ก็มาลงให้ทั่วๆหน้าเลย แล้วเราก็มาเขียนคิ้วได้เลยนะคะ โดยใช้ดินสอแท่งนี้ อันนี้เป็นของ Novo เนอะ คิ้วก็จะมีอยู่บ้างบางส่วนแล้วนะ อันนี้ก็แค่เติมเติมเข้าไปเฉย ในส่วนของตัวหัวคิ้วนะคะ ก็จะใช้เป็นสีฝุ่นนะ นี่ โดยใช้สีอ่อนสุดลงที่บริเวณหัวคิ้วนะคะ แล้วก็มาปัดแก้มกัน วันนี้นะคะก็จะใช้เป็นพาเลตนี้นะคะของ Cute Press Beauty and the Beast เนาะ เขาก็จะมี แต่งเซตมาให้เลย อย่างนี้เลยนะ โดยที่จะมีบัชออนมาให้ด้วย เดี๋ยวใช้สีของเขาเลยแล้วกัน ก็จะใช้สีส้มเนาะ สีหวานใช่ เขาจัดเซตมาสีสวยดีอะ เดี๋ยวเราก็จะมาใช้สี อ่อนสุดนะคะ ตัวนี้ ลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลย สองข้าง ตัวอายแชโดว์ของเขานะคะ ก็มีความละเอียดแล้วก็เนื้อก็จะวาวๆเล็กน้อย แล้วก็ลงสีส้ม ไล่ไปที่ใต้ตาด้วยนะ ยังไม่จบ ยังไม่จบ เดี๋ยวใช้สีนี้ด้วย สีน้ำตาล แล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้มอีกที ทับอีกทีหนึ่ง นะ เป็นสีที่สวยดี แต่งได้ทุกวัน ลุคนี้ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็มากรีดอายไลเนอร์กันนะจ๊ะ มาปัดมาสคาร่ากันเลย ลืมหนีบ แล้วก็หนีบ หนีบ แล้วก็ปัด แล้วเราก็มาทาสีลิปกัน เดี๋ยวใช้แท่งนี้ละกันค่ะ เป็นไงมั่ง แต่งง่ายไหม ง่ายเนาะ ใช้แค่แบบ palette เดียวอะจบเลยอะ แบบเนี้ย สีเขาก็ match มาดีแล้ว เราก็มาแต่งใน palette เดียว ชีวิตไม่ยุ่งยาก ง่ายๆ นะ ก็ อยากจะเชิญชวนนะ แม่ๆ สาวเลข4กลับมาดูแลตัวเองนะคะ อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวเนาะ เราก็ต้องกลับมาดูแลตัวเอง มากระชากวัยนิดนึง มาแต่งหน้าเป็นเพื่อนกันนะคะ กลับมาสวยไปด้วยกัน นะ ยังทัน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ กลับมาดูแลตัวเองอย่างน้อยเราก็มีความสุขเวลาถ่ายรูปลงเฟซอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ ก็ดูดีอ่ะ ดูดีกว่าไม่แต่งเนาะ เขาถึงได้บอกว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง นะ ก็กลับมาแต่งด้วยกันนะคะ ไม่มีเพื่อนก็ พี่ชีต้าก็แต่งเป็นเพื่อนทุกวัน ก็เปิดดูคลิปพี่ชีต้าแล้วก็แต่งตาม เอามา adapt ของเราที่มีของอะไรที่เราขาดไปเราก็ไปหามา ก็ไม่ต้อง เยอะแยะอะไรมากมาย เพราะว่าพี่ชีต้าก็ไม่ได้ใช้อะไรที่มันดู เยอะอะไรซับซ้อน หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆทั้งหลายนะคะ ที่ อยากจะมีกำลังใจในการกลับมาแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้าอีกครั้งหนึ่งเป็นกำลังใจให้เป็นเพื่อน อยากเป็นเพื่อนอยากคุยก็ทัก inbox มาคุยกันได้ อยากให้รีวิวอะไรก็บอก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นเพื่อนกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ bye.